น้องยูระวังตกนะครับ น้องยูอยู่ไหนเนี่ยจ้าเอ๋ เอ้ยตกใจหมดเลย นี่น้องเตยเราเล่นสไลเดอร์มาลูกมาทางนี้แล้ว ดูแมนยูก่อน แมนยูสไลเดอร์ ชิ โอ้
โอ้ยป้า ไอหัวร้อนนี่สู้
อาตาน้องเตยโอ้ย เก่งมากเลยชโยน น้องเตยมาเล่นแม่กระดุกนะ โอ้ดูดิสองคนเลยที่น้องเล่นกันอีดเอ็ด อีดเอ็ดเอาเตยนั่งเลยลูก จืดจืดจืดจึงจืดจึง เออ เอาลง ไม่อยู่ไปเล่นอะไรต่อลูกหื พี่ชอบไปเล่นอะไรต่อ ไปเล่นสไลเดอร์ไหม ฮะไปเล่นสไลเดอร์ไหมลูก ไปไหม มีไหนละพี่ต้นกล้าพี่แตงกวาไปไหนละเนี่ย ดูสิโอ้ย ลูกไปกินน้ำก่อนไป ไปเร็วไปเร็วไปกินน้ำกันเลย เออดูไอ้ล้นไอ้ล้นดำกำลังเล่น
ไอ้รถดำมันตัดทรงนี้เหมือนกันว่ามันน่ารักนะเนาะป้าเนาะ
แมนยูกำลังขี่ม้าฮิกลับแล้วขี่ม้าฮิกลับแล้วลูก จับจับอีจับจับอีจับจับ
ไปกลับกินข้าวด้วยอิ่มแล้วกะ
โอ้ยลูกลูกมากินน้ำก่อนแล้วมากินน้ำก่อนแล้ว
ป้ามาว่าไอ้นี่ไม่สบายนี่
มากินน้ำก่อนลูก อายุฮิกับกลับแล้ว ฮิกับกลับฮิจับจับฮิจับจับ
ไปพักกันนั่น
มีไหนเนี่ยพี่แตงกวาไปไหนพี่แตงกวา พี่ต้นกล้ามาเล่นทางนี้แล้ว คายทิ้งเลยลูกคายทิ้งเลยถุยเลยลูก เก่งมาก โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก จับพักให้ลูก ไม่เป็นไรหรอก ถุยถุย
กินอะไรกินอันนี้รู้เปล่าวะ
บ้วนปากก่อนบ้วนปาก
กินเจ้าก็ได้อะ
บุ๋ยก่อนถุยทิ้งก่อนเลย ปลาเช็ดมุก ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร